เตรียมใจไว้ก่อน อย่างว่าคุยกับตัวเองว่าต้องการนั่งสมาธิเพื่ออะไร ถ้าจิตใจไม่สงบมันก็เกิดปัญหาในชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนถ้าเราได้ความสงบในจิตหรือว่าจิตใจของเราเกิดภาวะตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างไรบ้าง เราก็ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ของ ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ทำให้เป็นตัวอย่างกันเราทำไมเราจะได้ เจริญตามรอยของท่านบ้าง นั้นถ้าจิตใจของเรายังไม่พร้อมที่จะทำสมาธิยังไม่มีกำลังใจ ยังไม่มีความกระตือรือร้น เราก็อย่าไปเสียดายเวลาที่ นั่ง คุยกับตัวเองทบทวนทำให้เกิดกำลังใจ ภาษาเรียกว่าทำให้ฉันทะมีเกิดขึ้น ถ้าเราฉันทะความพอใจความรักความกระตือรือร้นมีแล้วก็ข้ามไป แต่ถ้าไม่มีแล้วต้องทำให้มีได้ ถ้าขาดฉันทะขาดความตั้งใจจริง จิตใจของเราก็จะไม่ค่อยได้ประโยชน์จากการทำสมาธิ เพียงการ ทำสมาธิ นั้น เมื่อจิตใจของเรารู้สึกพอใจ มีความสุขในการกระทำของตัวเองหายใจเข้าหายใจออกแบบ ลูกโป่งให้ รู้สึกลมหายใจในทุกส่วนของร่างกายไม่ใช่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งในกาย หายใจเข้าให้รู้สึกอยู่ในศีรษะรู้สึกอยู่ในลำตัวรู้สึกลมอยู่ในแขนในขา หายใจเข้าหายใจออก พยายามหายใจในลักษณะที่เราทำให้เรารู้สึกสุขสบาย เราต้องการความรู้สึกสุขสบาย เมื่อเราได้ในจุดนี้แล้วเราก็เริ่มดูที่จุดใดจุดหนึ่งเราจะกำหนดลมหายใจที่จุดใดจุดหนึ่งในกายคือเรากำหนด อยู่ที่ จุดที่เรารู้สึกต่อการสัมผัสของลมหายใจให้ชัดที่สุด ซึ่งจะอยู่ในโพรงจมูกหรือจะอยู่ปลายจมูกอยู่ริมฝีปากอยู่ ที่คออยู่ที่ลิ้นปี อยู่ที่ท้องก็ไม่สำคัญ แต่ขอให้เราได้ตั้งสติตรงจุดนั้น และ ไม่ปล่อยให้ไปที่อื่น อันนี้ก็จะเป็นฐานของการกระทำเป็นกรรมฐานของเรา นั้นเราก็พยายามอยู่กับลมหายใจ อย่างต่อเนื่อง ตลอดลมหายใจเข้าตลอดลมหายใจออกต้องมีความ ละเอียดที่ถ้วนพอสมควร เราก็ช่างสังเกตธรรมชาติของลมหายใจเข้าธรรมชาติ ของลมหายใจออก เราก็ได้เห็น จุดว่างระหว่างหายใจเข้าหายใจออกจุดว่างระหว่างหายใจออกหายใจเข้า ที่ในเบื้องต้น เราต้องการจะให้ จิตตัวรู้ไปเชื่อมไว้กับธรรมชาติคือลมหายใจ นั้นเพื่อ จะได้ ผลอย่างนี้ มีวิธีการหลายอย่างวิธีแรกก็ แล้วก็สังเกตลักษณะอาการของลมเช่นว่ายาวหรือสั้น เย็นหรืออุ่น หยาบละเอียดเป็นต้น ความสนใจในการ วิเคราะห์การพิจารณาธรรมชาติ ของลม อย่างนี้ ก็ทำให้จิตใจกับลมได้สนิทสนมกัน ก็เกิดความเชื่อมโยงกัน สติก็จะเกิดขึ้นง่ายจะไม่ขาด แต่ถ้าวิธีนี้ไม่เป็นที่ถูกใจ เราก็ใช้คำบริกรรมเช่นคำว่าพุทโธเป็นต้นหายใจเข้านึกพุทหายใจออกโธ หรือ เราก็จะ ใช้คำว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกตื่น เพื่อเป็นการเตือน ในภาวะจิตที่เราต้องการหายใจเข้ารู้หายใจออกตื่น ให้คำว่า รู้ตื่นหรือพุทโธให้ยาวพอดีกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ต้องที่ต้องยืดออกไปให้มันพอดีกับลม แต่ว่าเราสิ่งที่ต้องการคือภาวะ ตื่นรู้อย่างผ่อนคลายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรา ต้องคอยเช็คดูสำรวจดูอยู่ตลอดเวลา นี่ในการอยู่กับ ลมหายใจ เข้าลมหายใจออกในคำบริกรรมการอยู่กับคำบริกรรม ไม่เป็นที่ถูกใจก็ทางเลือกทางหนึ่งคือการนับลมหายใจ แต่นับหายใจเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าสองออกสอง เข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่เข้าห้าออกห้าพอถึงห้าแล้วก็ตั้งต้นใหม่ นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหก พอถึง6แล้วก็ตั้งต้นใหม่1ถึง7แล้วก็1ถึง8 1ถึง9 1ถึง10ถ้าเกิดเผลอเมื่อไหร่ก็ต้องเริ่มใหม่เลยนับ1ถึง5ทีนี้เราก็ตั้งเป้าให้มีสติไม่ขาดเลยตลอด1รอบ1รอบหมายถึงการนับ1ถึง5 1ถึง6 1ถึง7 1ถึง8 1ถึง9 1ถึง10วิธีนี้จะดี มีอานิสงส์ โดยเฉพาะสองข้อข้อหนึ่งก็คือถ้าเผลอก็จะรู้ตัวเร็ว พอจะนับจำไม่ได้ว่ากำลังนับถึงเบอร์ไหน และข้อที่สองก็ทำให้เรามีเครื่องวัดความเจริญในการภาวนา ที่ ผู้เริ่มต้นมักจะท้อแท้ใจดูเหมือนกับว่า ไม่ได้ ไม่ก้าวหน้าเลยยังเหมือนเดิม แต่ถ้าเรานับลมหายใจ ก็จะได้เห็นชัดเลยว่าเริ่มต้นไม่ได้เลยตอนนี้ก็ได้หนึ่งรอบหรือสองรอบ การบริกรรมก็ดีการ นับลมหายใจก็ดีได้ถึงจุดหนึ่งจิตใจก็จะวาง ถ้าวางเพราะเผลอ ก็ต้องตั้งใหม่แต่ถ้าวางเพราะสติ ปรากฏแล้วสติเราดีแล้วก็ไม่เป็นไร เราก็เอาแต่ การกำหนดรู้ธรรมชาติของลมหายใจ ต่อไป นั้นเราเผลอเราไม่ต้องรำคาญไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจ เราก็ ตั้งใจใหม่ ทุกประสบการณ์ในการปฏิบัติทั้งในเวลาที่ เราทำได้และเวลาที่เราทำไม่ได้ล้วนแต่เป็น บทเรียนเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของตัวเอง ได้กำไร ทำให้ได้กำไรในเรื่องความสงบระงับแล้วก็ได้กำไรในทางปัญญาเพราะว่าเรากำลังฝึกในการปฏิบัติต่อสิ่งครอบงำจิตใจสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อสมาธิ ได้ความรู้ในระหว่างการภาวนา เราก็ได้ ของดีที่เรา จะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันไปด้วย นั้นเรา <coughs> ก็นั่งต่อ